สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับวันนี้มาคุยกันเรื่องมะพร้าวขาดธาตุอาหารนะครับวันนี้เป็นตอนที่หนึ่งเป็นธาตุแรกนะครับก็คือธาตุ ไนโตรเจนนะครับพี่น้องเกษตรกรหลายท่านผมว่าอาจจะปลูกมะพร้าวกันอยู่นะครับ ลองรับชมดูนะครับว่าอาการที่มะพร้าวขาด ธาตุไนโตรเจนเนี่ยมันมีอาการยังไงกันบ้างและมีวิธีการแก้ไขยังไงบ้างนะครับก่อนอื่นนะครับขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรท่านใดพอมีกำลังทรัพย์บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์ช่วยเหลือพระภิกษุอาพาธบริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลทั่วไปเช่นมูลที่โรงพยาบาลเด็กมูลที่โรงพยาบาลรามาธิบดีช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยอนาถาที่อยู่ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลเหล่านี้นะครับท่านใดประสงค์บริจาคสามารถบริจาคผ่านบัญชีโดยตรงได้ผมแนบไว้ใต้คลิปโดยตรงกับโรงพยาบาลเลยนะครับท่านใดประสงค์บริจาคผ่านโทรศัพท์มือถือกดดอกจันเก้าแปดสี่ดอกจันศูนย์สี่เหลี่ยมกดโทรออกบริจาคครั้งละหนึ่งร้อยบาททุกเครือข่ายมือถือนะครับเพื่อสมทบทุนสร้างตึกผู้สูงอายุของโรงพยาบาลศิริราชนะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วย เรามาดูนะครับว่าอาการขาดไนโตรเจนในมะพร้าวเนี่ยมันมีลักษณะอย่างไรกันบ้างนะครับอาการขาดไนโตรเจนในมะพร้าวเนี่ยนะครับถ้าเราดูตามภาพนี้นะครับภาพนี้นะครับขอขอบคุณข้อมูลจากทางกรมวิชาการเกษตรนะครับศูนย์วิจัยพืชสวนทางชุมพรนะครับที่ได้ทำไว้ อาการขาดไนโตรเจนเนี่ยมันจะมีอาการตามภาพก็คือ ใบแก่มีสีเหลืองหรือเหลืองปนส้มนะครับใบแก่ก็คือใบล่างของมันนั่นเองนะครับ ที่มันเป็นอาการอย่างนี้เพราะว่ามันขาดคลอโรฟิลล์เพราะคลอโรฟิลล์เนี่ยนะครับมันมีองค์ประกอบของไนโตรเจนอยู่ ถ้ามันขาดไนโตรเจนองค์ประกอบไม่ครบคลอโรฟิลล์มันจึงขาดใบมันจึงมีสีเหลืองหรือเหลืองปนส้มนะครับ เริ่มแสดงอาการที่ปลายใบจนมีสีเหลืองทั้งใบนั่นเอง หากขาดมาก ใบจะมีสีน้ำตาลและทำให้มะพร้าวต้นเล็กชะงักการเจริญเติบโตนะครับ ก็คือสรุปอาการที่มันขาดไนโตรเจนเนี่ยก็คือมันเริ่มจากใบล่างก่อน ก็คือใบจะมีสีเหลืองหรือเหลืองปนส้มเนื่องจากมันไม่มีคลอโรฟิลล์เพราะมันขาดไนโตรเจนนะครับมันจะเป็นจากปลายใบนะครับแล้วก็เป็นทั้งใบ ถ้ามันเป็นมากมะพร้าวในช่วงที่ต้นเล็กๆมันก็จะทำให้ต้นชะงักการเจริญเติบโตถ้าต้นใหญ่ ผลผลิตก็จะไม่ดีการติดดอกผลก็จะไม่ดีตามมานะครับ ซึ่งไนโตรเจนมีบทบาทสำคัญในกระบวนการสังเคราะห์แสง ของมะพร้าวและก็พืชอื่นๆด้วย มันจะทำให้ถ้ามันขาดไนโตรเจนเนี่ยดอกมะพร้าวตัวเมียเนี่ย นะครับมันจะทำให้ดอกมะพร้าวตัวเมียเนี่ยไม่พัฒนา นะครับแต่ถ้ามันไนโตรเจนมันพอ ดอกมะพร้าวตัวเมียมันก็จะพัฒนาไปเป็นผลได้ แล้วก็น้ำหนักก็จะเพิ่มมากขึ้น ถ้าหากการขาดไนโตรเจนแบบมันจะทำให้ผลผลิตมันลดลง นะครับ บางคนบางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะขาดไนโตรเจนเนี่ย ที่บอกว่าดอกมะพร้าวตัวเมีย ถ้ามันมันไม่รับดอกมะพร้าวตัวเมียมันมันไม่พัฒนาไปเป็นผลเนี่ย มันจะลดลงได้ไงแสดงว่ามันติดอยู่ใช่ไหมนะครับต้องตอบว่าอย่างนี้นะครับก็ขอเรียนพี่น้องเกษตรกรอย่างนี้ว่าอาการขาดไนโตรเจนไม่ใช่ว่ามันขาดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือมันขาดในช่วงลักษณะที่ว่า มันได้รับแต่มันไม่เพียงพอมันถึงแสดงอาการขาดมานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น เราจึงเติมพวกธาตุไนโตรเจนเนี่ยให้มันเพียงพอเพื่อจะติดดอกออกผลนั่นเอง นะครับไม่ใช่ว่าขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนั้นไม่ใช่นะครับอันนั้นไม่ใช่ ถ้ามันยังติดดอกผลได้อยู่แสดงว่ามันขาด แต่มันยังได้รับอยู่แต่มันไม่เพียงพอนั่นเองนะครับอันนี้เป็นลักษณะการขาดไนโตรเจนในมะพร้าวนะครับถ้าดูตามลักษณะตามนี้เนี่ยนะครับขอคนข้อมูลภาพนี้ของท่านอาจารย์สุมิตราผู้วรดมจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นอย่างสูงนะครับ ถ้าดูจากภาพนี้เนี่ยมะพร้าวมันยัง มันยังอายุไม่มากใช่ไหมครับ อาการเหลืองแบบนี้เนี่ย มันเหลืองจากใบล่างก่อนนะครับจากปลายใบเข้าหาโคนใบ นะครับมันจะเหลืองลักษณะอาการแบบนี้ นะครับแต่ว่ายอดอะไรพวกนี้ยังปกติแต่มันเหลืองเนี่ยมันเหลืองใบล่าง เนื่องจากมันขาดไนโตรเจน อาการขาดนั้นก็ยังว่านะครับ หนึ่งดินมันอาจจะมีแต่มันดูดไม่ได้หรือดินมันมีแต่มันไม่พอจะมีลักษณะอยู่ประเภทนี้ถ้ามันขาดก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับ หลังจากรู้อาการขาดแล้วนะครับเรามาดูวิธีแก้วิธีแก้การขาดไนโตรเจนเนี่ยแก้ยังไงบ้างนะครับ แก้การขาดไนโตรเจนเนี่ยวิธีแรกง่ายๆเลย ถ้าเติมปุ๋ยเคมีเข้าไปเนี่ยผมขอเรียกว่าการทำแบบเร่งด่วนนะครับ ถามว่าเติมทำไมต้องเติมเร่งด่วนคือปุ๋ยเคมีเนี่ยพี่น้องเกษตรกรก็เข้าใจ รับทราบกันอยู่นะครับว่า มันหว่านไปแล้วเนี่ยไม่กี่วันเอง พืชมันก็ได้รับแต่ถ้าเป็นปุ๋ยอย่างอื่นมันได้ช้านะครับ ถ้าเป็นแบบเร่งด่วนเนี่ยจำเป็นต้องให้ปุ๋ยเคมีเพราะมันได้รับไวนั่นเองนะครับปุ๋ยเคมีท้องตลาดก็จะมี หลายแบบนะครับไอ้สูตรไนโตรเจนที่เราเห็นหลักๆก็คือ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ อันนี้เขาเรียกว่าแอมโมเนียมซัลเฟตตัวนี้มีกำมะถันองค์ประกอบประมาณ ยี่สิบสองอ่า ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ยี่ห้อแต่ส่วนใหญ่ประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในตัวกำมะถันนะครับ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ เนี่ย ข้อข้อควรระวังอย่างหนึ่งก็คือ ไม่ควรใส่ในดินที่มีความเป็นกรดจัดเพราะอะไรครับ เพราะ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ เนี่ย ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ เนี่ยมันมีกำมะถันเป็นองค์ประกอบมันจะทำให้ พี เอช ของดินเนี่ยลดลงไปมากนะครับ สามสิบศูนย์ศูนย์ นั่นก็มีไนโตรเจนประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่หกศูนย์ศูนย์ เนี่ยก็ยูเรียก็รู้จักกันดีนะครับ ส่วนใหญ่พวกนี้เนี่ยมันก็จะมีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ และอีกประเภทหนึ่งถ้ามันเป็นมะพร้าวเล็ก เมื่อกี้มะพร้าวใหญ่มะพร้าวโตหรือมะพร้าวเล็กก็ได้ใช้ปุ๋ยเป็นกระสอบนะครับแต่ถ้ามะพร้าวยังเล็กอยู่พอพ่นทางใบได้พวกนี้นะครับ ส่วนทางใบเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันจะแบบเร่งด่วนกว่าปุ๋ยทางดินอีกเพราะทางดินเนี่ยหว่านลงไปกว่ามันจะละลาย มันก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรแต่ถ้าเป็นพวกทางใบเนี่ย ฉีดปุ๊บมันก็จะได้เริ่มเขาเรียกว่าดูดซับเพื่อแก้ปัญหาการขาดได้แต่ว่าใช้ชั่วคราวเท่านั้นเอง นะครับ วิธีการเลือกปุ๋ยเนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆเนาะ ถ้ามันขาดไนโตรเจนเนี่ยให้เลือกตัวหน้า ตัวหน้าที่มันสูง นะครับเพราะว่าเราต้องการไนโตรเจน เช่น สามสิบ ยี่สิบ สิบ สี่สิบ อะไรพวกนี้ก็ว่ากันไป สามสิบห้า สิบ ยี่สิบ อะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปอันนี้เป็นตัวอย่าง สามสิบ ยี่สิบ สิบนี่คือตัวหน้าไนโตรเจนมันสูงพวกนี้ใช้เร่งต้นเร่งใบนะครับแต่แนะนำอย่างหนึ่งก็คือถ้ามันขาดธาตุตัวไหนก็ตาม นะครับเช่นมันขาดไนโตรเจนเนี่ยพี่น้องเกษตรกรควรฉีดพ่นร่วมกับพวกจุลธาตุเพราะโดยส่วนใหญ่ถ้ามันขาดไนโตรเจน ก็จะมีปัญหาเรื่อง พี เอช ในดิน นะครับมันจะมีปัญหาแน่ๆเรื่อง พี เอช ในดิน นะครับ เพื่อป้องกันการขาดเนี่ยเราควรพ่นจุลธาตุเข้าไปด้วยเพราะถ้า พี เอช ในดินเปลี่ยนแปลงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบวกหรือเป็นลบเป็นกรดหรือเป็นด่างจุลธาตุเนี่ยมันจะต้องขาดแน่ๆไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่ง เราก็สามารถพ่นป้องกันก็คือให้พร้อมกันไปได้เลยนะครับ เมื่อกี้พูดถึงปุ๋ยเคมีคือเติมแบบเร่งด่วนใช่ไหมครับทีนี้ถ้าเราจะเติมแบบในระยะยาว ในสวนมะพร้าวเนี่ยจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าแบบเร่งด่วนเนี่ยอินทรีย์เนี่ยมันจะสลายตัวช้า แล้วก็ให้ธาตุไนโตรเจนในระยะ สั้นๆเนี่ยไม่ได้มันต้องใช้เวลาในการ ขยายตัวนะครับปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยก็คือระยะยาวจะยืนระยะแล้วก็การปรับปรุงดินเนี่ยต้องใช้ปุ๋ยอินทรีย์ แต่ถ้าการใช้ปุ๋ยเคมีในระยะยาวเนี่ยดินมันจะมีปัญหา เพราะนั้นการใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยควรใช้ควบคู่กับปุ๋ยอินทรีย์ นะครับจะเป็นผลดีที่สุดณ ณ ปัจจุบันที่ข้อมูลทาง วิชาการเขากล่าวไว้นะครับ เพราะนั้นปุ๋ยเคมีเนี่ยเป็นแบบเร่งด่วนใช้ได้นะครับปุ๋ยอินทรีย์เป็นแบบระยะยาว นะครับก็คือค่อยๆปลดปล่อยมาแต่จะดีที่สุดนะครับอินทรีย์กับเคมีเนี่ยควรใช้ร่วมกันนะครับ อินทรีย์ก็จะเป็นลักษณะพวกปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก ฟางหมักอะไรก็ว่ากันไป ได้หมดเศษซากพืชอะไรพวกนี้ได้หมดนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าปุ๋ยอินทรีย์ นะครับ ก็ปุ๋ยอินทรีย์ถ้าจะดีนะก็คือหมักถ้าเป็นปุ๋ยหมักเนี่ยก็ ให้มันเย็นก่อนแล้วก็นำไปใช้นะครับ แล้วก็จะมีคุณสมบัติในการปลดปล่อยธาตุอาหารนะครับปรับปรุงบำรุงดินได้ด้วยพวกปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย ข้อดีก็คือยืนระยะยาวได้ดีกว่าปุ๋ยเคมีดินก็ไม่เสื่อมด้วยนะครับ หลังจากที่เรารู้อาการขาดไนโตรเจนของมะพร้าวและวิธีแก้ไปแล้วนะครับ มารู้จักไนโตรเจนกันบ้างนะครับหลายท่านอาจจะรู้จักแล้วแต่ถ้ามือใหม่ยังไม่รู้มาเรียนรู้ในคลิปนี้นะครับ ไนโตรเจนเนี่ยมันมีความสำคัญกับพืชอย่างไรบ้าง พอรู้จักกันใช่ไหมครับ เพราะว่าไนโตรเจนเนี่ยใช้ในการเร่งต้นเร่งใบของพืช ให้มันเจริญเติบโตได้ดีนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นตัว ธาตุหลักธาตุหลักก็มีสามตัวใช่ไหมครับไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมคือใช้มาก นะครับจำเป็นกับพืชถ้าขาดเนี่ยมีปัญหา เยอะพอสมควรนะครับ เรามาดูประโยชน์ของไนโตรเจนนะครับขอขอบคุณข้อมูลของท่านอาจารย์สุนทรียิ่งชัชวาลจากมอเกษตรศาสตร์เป็นอย่างสูงนะครับ ไนโตรเจนเนี่ยหน้าที่คือเคลื่อนที่ได้ในดินและพืช หมายถึงว่าเวลาเราใส่ในดินเนี่ยมันสามารถเคลื่อนที่หายไปได้ง่าย ถ้าเข้าต้นพืชเนี่ยไปได้ทั่วต้นเลย นะครับแล้วก็พืชตอบสนองต่อไนโตรเจนเนี่ยเร็วมาก ก็คือไนโตรเจนเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ ดูดซับเข้าต้นพืชง่ายทั้งทั้งทางรากและทางใบ เป็นธาตุที่ทำหน้าที่ขับเคลื่อน เรียกว่าเป็นตัว drive และตัวสร้าง เพราะว่า มันเป็นองค์ประกอบของคลอโรฟิลในการสังเคราะห์แสงอะไรพวกนี้ถ้าใบไม่ดีสังเคราะห์แสงไม่ได้เนี่ยกระบวนการต่างๆหยุดหมด นะครับ อันนี้เป็นหน้าที่ของไนโตรเจน ต่อมานะครับถ้าไนโตรเจนเนี่ยเคลื่อนที่ได้ในดินตามที่กล่าวมาเมื่อกี้เนี่ยอยู่ในรูปอะไรครับไนเตรต อะไรพวกนี้ เอ็น โอ สาม ธาตุที่เคลื่อนที่ได้นอกจากไนโตรเจนแล้วก็จะมีกำมะถันคลอรีนโบรอน นะฮะสี่ตัวนี้เคลื่อนที่ได้ในดินแต่ พอพืชมันดูดซับเข้าไปในต้นพืชแล้ว ธาตุพวกนี้นะครับไนโตรเจนเนี่ยก็ยังเป็นธาตุหนึ่งที่เคลื่อนที่ได้เช่นเดียวกัน นะครับ ธาตุที่เคลื่อนที่ได้ในพืชก็จะมีไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแมกนีเซียมคลอรีนและกำมะถันกำมะถันเนี่ย ในดินเคลื่อนที่ได้นะครับพอเข้าสู่ต้นพืชเนี่ยเคลื่อนที่ได้ในบางพืชเท่านั้นเองหรือเคลื่อนที่ได้น้อยมาก นะครับแต่ไนโตรเจนเนี่ยเคลื่อนที่ได้ทั้งดินและก็พืชนะครับ อันนี้ก็ เป็นความรู้ฝากไว้นะครับ ต่อมานะครับ ถ้าอาการขาดไนโตรเจนมันเกิดขึ้นมันจะทำให้ผลกระทบหนึ่ง พืชเจริญเติบโตช้าใบส่วนใหญ่จะมีสีซีดกว่าปกติแต่มันจะเป็นใบล่างก่อนนะครับมะพร้าวจะเป็นจากปลายใบเข้าหาโคนใบแล้วก็เหลืองทั้งใบนะครับใบแก่มีสีเหลืองร่วงก่อนกำหนดแต่มะพร้าวจะไม่ค่อยร่วงเนาะมันมันจะไม่เหมือนใบใบพืชอื่นนะครับแต่ใบแก่เนี่ยมีสีเหลืองหรือเหลืองปนส้ม ในมะพร้าว การแตกใบอ่อนไม่ค่อยดีติดผลน้อยมีผลขนาดเล็ก คือไนโตรเจนมันเป็นตัวหลักๆในการไรหรือขับเคลื่อน ในการสร้างผลผลิตด้วยนะครับผลผลิตโดยรวมนะมันลดลง นะครับและผลผิวพวกนี้มันก็จะไม่สวยด้วยนะครับ ต่อมานะครับอาการที่ไนโตรเจนมากเกินไปก็มีเช่นเดียวกัน เมื่อกี้นี่ขาดใช่ไหมครับหน้าที่ไนโตรเจนขาดไนโตรเจนเป็นไงมาดูว่าถ้าใส่ไนโตรเจนเกินมันจะมีอาการยังไง นะครับ การเจริญเติบโตทางใบมากบ้านเราเรียกมันเฟือใบ ต้านไม่ต้านทานต่อโรคแมลงแมลงคือพอมันอวบปุ๊บโรคแมลงมันชอบมันก็ไม่ต้านทานเหมือนคนอ้วนแหละครับคนที่อ้วนๆเนี่ยชอบ ชอบเป็นโรคบ่อยยกเว้นบางท่านเนาะแต่โดยส่วนใหญ่ถ้าคนมีน้ำหนักมากตัวอ้วนก็เนี่ย จะมีโรครุมเร้ามากพืชก็เหมือนกันนะครับถ้าอวบๆอ้วนๆเนี่ยโรคเยอะนะครับ สีผลไม่สวย นะครับยังเขียวอยู่ทั้งๆที่สุกแล้วก็จะมี คือเหมือนผลไม้บางชนิดเนี่ย ขนาดสุกแล้วเนี่ยก็ยังเขียวอยู่เพราะไนโตรเจนมันเกิน แต่สุกลักษณะแบบนั้นเนี่ยไม่หวานนะครับเปรี้ยว ก็มีเหมือนกันผลไม้หลายชนิดนะครับ เนื้อผลไม้นิ่มไม่กรอบ เขาเรียกว่าอะไร มันฟ้าม บ้านผมเรียกเนาะบ้านบ้านท่านอื่นอาจจะเรียกอย่างอื่นนะครับ แล้วก็ไม่ทนต่อการเก็บรักษาด้วยความที่เนื้อเนื้อมัน อวบๆนะครับพอเวลาไปเก็บแล้วมันก็เน่าง่าย นะครับมันจะไม่เหมือน ผลไม้ที่มันธาตุมันสมดุล อันนี้ก็คือไนโตรเจนมากเกินไปก็ส่ง ผลเสียเช่นเดียวกันนะครับ เรามาดูข้อควรระวังในการใส่ปุ๋ยไนโตรเจน หนึ่ง ไม่ควรใส่ปุ๋ยไนโตรเจนในดินที่มีฤทธิ์เป็นด่าง เนื่องจากไนโตรเจนเนี่ยสูญเสียในรูปแก๊สแอมโมเนีย นะครับพี่น้องเกษตรกรเคยเห็นไหมครับเวลาเรา เราเขาเรียกอะไร นาที่มันเป็นด่างเนี่ยเวลาเราใส่ไนโตรเจนไปเนี่ยนะครับปุ๋ยไนโตรเจนไป มันจะมีกลิ่นแก๊สเกิดขึ้นอันนี้เขาเรียกว่ากลิ่นแก๊สแอมโมเนีย แก๊สที่เราใช้ดมเวลาสลบกันนะครับอยู่ในรูปเดียวกันนะครับ สองควรใส่น้อยๆแต่บ่อยครั้งปุ๋ยเกือบทุกชนิดแหละครับ โดยเฉพาะไนโตรเจนเนี่ยถามว่าทำไมใส่น้อยๆแต่บ่อยครั้งเพราะ มันระเหยง่ายมันไปง่ายนั่นเองนะครับถ้าใส่มากๆครั้งเดียวก็หายไปเลยพืชกินไม่ทันก็หายไปเลย เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้พืชกินทันก็ใส่น้อยๆแต่บ่อยครั้งแต่ปัญหาก็อย่างว่าแหละนะครับ ค่าแรงงานมันมันแพงเนาะนะครับ สามควรระวังการไหลลงสู่แหล่งน้ำใต้ดิน เนื่องจากว่ามันมีปัญหาถ้าแหล่งน้ำใต้ดินก็จะไปปนเปื้อนพวกไนเตรต พอเข้าสู่คนหญิงตั้งครรภ์ก็จะทำให้ทารกมันผิดปกติ นะครับเพราะนั้น การใช้ปุ๋ยเคมีในกลุ่มไนโตรเจนเนี่ยก็ควรระมัดระวังมากอยู่พอสมควรนะครับ เรามาดูประเภทของปุ๋ยไนโตรเจนกันบ้างนะครับหนึ่ง เป็นปุ๋ยแอมโมเนีย แอมโมเนียแท้ๆมันจะมีไนโตรเจนอยู่ประมาณ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้ายูเรียเนี่ยมีประมาณ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แอมโมเนียมไนเตรตประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แอมโมเนียมซัลเฟตประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ เนาะนะครับ ตัวต่อมานะครับตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าแอมโมเนียมคลอไรด์ มีไนโตรเจนอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ โซเดียมไนเตรตมีไนโตรเจน สิบหกเปอร์เซ็นต์ แคลเซียมไซยาไนด์มีไนโตรเจน ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แคลเซียมไนเตรต สิบห้าศูนย์ศูนย์เนี่ยมีไนโตรเจนอยู่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวนี้เขาต้องการกลุ่มแคลเซียมนะเนาะนะครับ ตัวสุดท้ายข้อเก้าเนี่ยแอมโมเนียม ไนเตรตซัลเฟตมีไนโตรเจนอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่โดยหลักบ้านเราก็ไม่ก็ไม่ได้มีครบทุกตัวมีบางตัวเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปุ๋ยไนโตรเจน ขอบคุณตารางนี้จากกรมการข้าวนะครับตารางแสดงปุ๋ยไนโตรเจนสำหรับใช้ในนาข้าวแอมโมเนียมไนเตรตนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีไนโตรเจนประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ พอเวลาใส่แล้วเนี่ยเป็นปฏิกิริยาเป็นกรดในดินแอมโมเนียมคลอไรด์เหมือนกันมีปฏิกิริยาเป็นกรดแอมโมเนียมซัลเฟตก็เป็นกรด แอมโมเนียมไบคาร์บอเนตไม่มีปฏิกิริยาเป็นกรดยูเรียก็มีปฏิกิริยาเป็นกรด โมโนแอมโมเนียมฟอสเฟตนะครับมีไนโตรเจนอยู่ประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ละลายได้ดี นะครับมีปฏิกิริยาเป็นกรดในดินใส่ไปแล้วเนาะไดแอมโมเนียมฟอสเฟตนะครับละลายได้ดี มีปฏิกิริยาเป็นกรดในดินและตัวสุดท้ายยูเรียฟอสเฟต ตัวนี้ก็ละลายได้ดีแต่ใส่ไปในดินเนี่ยมีปฏิกิริยาเป็นกรดนะครับ ก็จะมี โดยส่วนใหญ่นะครับมันจะมี ตัวเดียวแอมโมเนียมไบคาร์บอเนตที่ไม่มีปฏิกิริยาเป็นกรด เวลาใส่เป็นดินแต่มันมีคุณภาพต่ำนะนี่บ้านเราก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ เพราะนั้นกลุ่มไนโตรเจนเนี่ยเวลาใส่ลงไปในดินเนี่ย ทำให้ดินเนี่ยมีค่า พี เอช ลดลงคือมันเป็นกรดนั่นเองนะครับครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการขาดธาตุอาหารของมะพร้าวตอนที่หนึ่งก็คือเกี่ยวกับธาตุไนโตรเจนนะครับ ซึ่งธาตุอาหารที่พืชต้องการประมาณ สิบหก สิบเจ็ด ธาตุก็แล้วแต่ตำราวันนี้พูดเรื่องของ ไนโตรเจนนะครับเราก็ดูง่ายๆคือถ้าขาดไนโตรเจนเนี่ยใบล่างมันจะเริ่มเหลืองก่อนนะฮะถ้าเป็นต้นอ่อนพวกนี้มันก็จะเหลืองให้เห็นเลยมันก็เริ่มจากใบล่างแต่ถ้ามันโตมากๆเลยผลผลิตมันจะลดลงเพราะ การพัฒนาเป็นผลของเกสรตัวเมียเนี่ยมันจะยากลำบากเพราะมันขาดไนโตรเจนนั่นเองนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์พี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยอาจผิดพลาดกันใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยหลักการที่สำคัญมากในการดูจิตที่ขอย้ำก็คือให้รู้อารมณ์เฉยๆอย่าพยายามละอารมณ์นั้นเด็ดขาดจะเดินทางผิดทันทีเพราะอารมณ์ทั้งปวงนั้นเป็นตัวขันธ์เป็นตัวทุกข์ผู้ปฏิบัติมีหน้าที่รู้เท่านั้นอยากมีตัณหาที่จะไปละมันเข้าหลวงปู่ดูลย์อตุโลวัดบุรพารามจังหวัดสุรินทร์ กิเลสคืออาการ ไม่ใช่ราคะไม่ใช่โทสะไม่ใช่โมหะกิเลสที่แท้จริงคืออุปทานคือการที่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นพระอาจารย์ชานนท์ชยนันโท อยากยิ่งใหญ่ มึงต้องเหนื่อยกว่าคนอื่นมึงต้องเรียนรู้มากกว่าคนอื่นมึงต้องทำงานมากกว่าคนอื่น มึงมีความฝันและมึงทำความฝันของมึงด้วยใจของมึงเอง ท่านอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ เมื่อเรานอนหลับลึกโดยไม่มีความฝัน ที่นั่นไม่มีระยะทางไม่มีกาลเวลาไม่มีเพศไม่เป็นหญิงไม่เป็นชาย พอตื่นขึ้นมาจึงคิดหรือรับรู้ว่าตัวเองเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย ท่านเขมานันทะ สุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัยขอพี่น้องสกลทุกท่านอยู่ดีมีสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ